สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ Magrood ได้อ่านข่าวนะคะ ที่เขาจะ หัวข้อข่าวว่า Därför vill Folkhälsomyndigheten inte stänga skolorna i Sverige นะคะ เพราะเหตุนี้ด้วยเหตุนี้นะคะ หน่วยงานสาธารณสุข จึงไม่ปิดโรงเรียนประกาศปิดโรงเรียนที่สวีเดนนะคะ เดี๋ยวมาลองดูนะคะ ย้ำนะคะว่ามะกรูดไม่ใช่คนที่ถนัดในการติดตามข่าวนะคะ แต่ว่าสนใจที่จะเข้าใจนะว่าเขาคิดยังไง คนสวีเดนเขาคิดยังไงนะคะ ก็อยากอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงเฉยๆนะคะ แล้วก็เอาประเด็นด้านภาษามานะคะ มามาดูการใช้ภาษาในในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราได้เห็นเนาะโอเค ระหว่างนี้แชร์ได้นะคะ Magrood จะโฟกัสที่ประเด็นเรื่องภาษา แล้วก็ประเด็นที่ว่า เอ๊ะ เขาคิดยังไง เพราะหลายคนคงจะสงสัยว่าเขาคิดยังไงนะคะ แล้วขออนุญาตออกตัวว่า ไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านนะคะ เขาจะทำยังไงก็แค่เราเป็นประชาชน ก็ ก็ ก็ดูเขาอยากรู้ค่ะ อยากรู้ โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ใครจะแชร์ก็แชร์ได้นะคะ ซึบซึบโอเค เรียบร้อยค่ะ มาดูนะคะที่มาของข้อมูลตรงนี้นะคะ มาจากเว็บไซต์ของ เอส วี ที ดอท เอส อี นะคะ เอส วี ที Sveriges Television นะคะ สถานีโทรทัศน์ของสวีเดนนะคะ แล้วอยากจะบอกว่า ที่นี่ทีวีเขาเป็นทีวีของรัฐ ไม่ใช่ทีวีของรัฐ เขาเป็นอิสระเขาเป็นอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเก็บเก็บค่าค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียม โอเคนะ เงินที่เขาเก็บเราไปก็เพื่อที่จะได้มาเผยแพร่ข่าวอย่างนี้ที่เป็นกลางนะคะ เขาบอกว่าเขาเผยแพร่ข่าวที่เป็นกลาง โอเค เขาจั่วหัวว่า Därför vill Folkhälsomyndigheten inte stänga skolorna i Sverige ประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย därför vill เป็นกริยาอยู่ตำแหน่งที่สองนะคะ vill เป็นกริยาช่วยอยู่ตำแหน่งที่สองเขาเรียกว่า finit verb นะคะ แล้วก็มีกริยาแท้กริยาหลักจริงๆที่มีความหมายเนี่ยนะคะ คือ stänga stänga แปลว่าปิดนะคะ ด้วยเหตุนี้สาธารณสุขสวีเดนเนี่ยจึงไม่อยากจะปิดโรงเรียนในประเทศสวีเดนนะคะ มาดูกันนะคะ แนะนำให้ดูข่าวที่ เอส วี ที ไปได้ แล้วก็ฟังถ้ามีสองเครื่องฟังมะกรูดไปแล้วก็ดูข่าวไป เพราะว่าตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้าอยากจะ เห็นตัวหนังสือชัดๆเนี่ยไปไปดูที่เว็บไซต์ของเขาเนาะ โอเคค่ะ Folkhälsomyndigheten anser inte att det är aktuellt att stänga ner skolorna i Sverige นะคะ สาธารณสุขสวีเดนเนี่ยเขามองว่า anser เขามองว่ามันยังไม่ถึงเวลาว่าคือ aktuellt เนี่ยเป็นคำที่สำคัญนะคะ aktuellt คือแบบยังไม่ทำหรอก ยังไม่ทำนะคะ ยังไม่ใช่ประเด็น โอเคนะเขาบอกว่ามันยังไม่ใช่ประเด็นที่จะปิดโรงเรียนที่สวีเดน Enligt statsepidemiolog Anders Tegnell ตอนนี้คงจะรู้จักชื่อเขาดีแล้วนะคะ เป็นเป็นแพทย์ระบาดวิทยานะคะ ของรัฐคือตำแหน่งสูง ตำแหน่งแบบหัวหน้า หัวหน้าองค์กรนะคะหน่วยงานระบาดวิทยานะคะของของสวีเดนนะคะ เขาบอกว่า enligt Anders Tegnell เนี่ยนะคะ har en sådan åtgärd tveksam effekt på smittspridningen samtidigt som sjukvården riskerar att tappa personal. อันนี้เป็นนิสัยสวีเดนสวีเดนค่ะ เขาจะทำอะไรทีเขาต้องคำนึงถึงหน่วยต่างๆ เขาคำนึงถึงแบบว่าหลายประเด็นนะคะ เขาบอกว่ามาตรการเช่นนี้เราจำคำว่า åtgärd åtgärd จำได้แล้วเนาะ åtgärd แปลว่ามาตรการนะคะ มาตาม enligt แปลว่าตาม ตามคำกล่าวตามความเห็นของคนนี้นะ ถ้าใช้คำว่า enligt เนี่ยแปลว่าตามนะคะ ตามความเห็นของคนนี้หรือตามที่คนนี้เขากล่าวเนี่ยเขาบอกว่ามาตรการเช่นนี้เนี่ยผลของมันเนี่ยยังเป็นที่น่ากังขานะ tveksam tveksam แปลว่าน่ากังขาน่าสงสัยยังไม่ชัวร์นะคะอ่า effect ก็คือผลนะคะ เขาบอกว่ามาตรการตรงนี้เนี่ยผลมันยังเป็นที่น่ากังขาอยู่นะว่ามันจะส่งผลอ่าต่อเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อโรคมากน้อยแค่ไหน คือปิดไปไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆนะ แล้วในขณะเดียวกันเนื่องจากเขาไม่รู้ผลแน่ชัด ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหน แต่ที่เขารู้แน่ๆคือ หน่วยงานทางการแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะ ศูนย์พยาบาลต่างๆ โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเสี่ยงที่จะสูญเสียเจ้าหน้าที่ โอเคนะเขาชั่งน้ำหนักว่า โอเค ที่เขารู้แน่ๆคือ ถ้าเขาปิดโรงเรียน ก็แสดงว่าเด็กต้องอยู่บ้าน พอเด็กอยู่บ้าน แสดงว่าพ่อแม่ต้องอยู่บ้านเฝ้าเด็กดูเด็กด้วย พอไม่มีที่ฝากเด็กนะคะ Magrood ก็เพิ่งรู้ว่าโรงเรียนเนี่ยนอกจากจะให้การศึกษาเป็นแหล่งให้การศึกษาแล้ว ยังเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กให้พ่อแม่ได้ไปทำงานนะคะ เมื่อก่อนคิดแต่ว่า fritids กับ dagis นะคะ ที่เขาดูแลเด็กเพื่อที่จะให้พ่อแม่เด็กไปทำงาน ก็เลยคิดว่า โอ้โห การที่เขาลงทุนลงทุนสร้างโรงเรียนนี้มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะหนึ่งให้การศึกษาประชากรของเขานะคะสองเป็นสถานเลี้ยงเด็กกลางวันให้พ่อแม่ได้ไปทำงาน ห้องหนึ่งมีเด็กประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด คนนะคะ ก็ใช้ครูคนหนึ่งหรือครูสองคนทำให้พ่อพ่อแม่แม่อีก ห้าสิบ กว่าคนเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานได้ โห ช่างชาญฉลาด เพิ่งนึกได้นะเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้นึกไม่ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เขาชั่งน้ำหนักว่ากับพนักงานต่างๆที่จะต้องสูญเสียไปกับความ กับผลผลดีของมันในการที่จะลดการแพร่กระจายเนี่ยเขาชั่งน้ำหนักกันนะ โอเค แล้วเขาบอกว่า stänga skolor är en väldigt komplicerad fråga อันนี้เห็นคำว่า komplicerad com compli komplicerad แล้วบวกด้วย fråga อันนี้เป็น particip นะคะ perfekt particip แปลว่าการปิดโรงเรียนเนี่ยนะ มันเป็นคำถามที่ซับซ้อนมาก เป็นประเด็นที่ซับซ้อน ซับซ้อนมากนะคะ อ่า Det händer väldigt mycket när man stänger skolor. การที่เราปิดโรงเรียนเนี่ยนะ มันมีผลกระทบเพิ่มขึ้นมากมาย Händer แปลว่าเกิด แปลว่าเกิดเหตุการณ์ มันจะมีเหตุการณ์มีผลกระทบเกิดขึ้นมากมายนะคะอ่า Sjukvården och väldigt många samhällssektorer ตกตัวเทียนะคะ ข่าวสะกดผิดนะคะ Sjukvården och väldigt många samhällssektorer blir av med personal, säger Anders Tegnell, statsepidemiolog, strax efter Folkhälsomyndighetens presskonferens på torsdagen. โอเค มาดู เมื่อกี้ Magrood บอกเขาสะกดผิด ก็บอกว่า sjukvården คือตอนนี้ทราบแล้วเนาะหน่วยงานด้านการแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะ och väldigt många sam samhällssektorer โอเค จะบอกว่าอันนี้เขาเขียนตกนะคะ มันต้องมีตัว T เพราะอะไรคะ väldigt กรณีนี้เป็น adverb มันขยาย många นะคะ มันขยายว่าแบบเยอะมากนะคะ มีภาคภาคส่วนต่างๆของสังคมเนี่ยนะคะอ่าแล้วก็หน่วยงานทางด้านการรักษาพยาบาลเนี่ยนะ เขาจะต้องขาดพนักงานไปเยอะนะคะ ถ้าปิดโรงเรียน โอเคนะ ก็คือคุณอันเดสเทคเนเขาบอกนะคะ หลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวเนาะ ต่อไป แล้วเขาก็บอกว่า en allmän skolstängning har enligt Tegnell även tveksam effekt på begränsningen av smitta. อ่าแล้วคุณอันเดสเทคเนลเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่า allmän skolstängning คือการปิดโรงเรียนโดยทั่วๆไป คือประกาศไปทั่วเนี่ยนะคะ ให้ปิดโรงเรียนไปทั่วเลยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า ผลของมันในการที่จะจำกัดการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ย มันยังเป็นที่น่ากังขานะ คือเขายังไม่ชัวร์ว่ามันจะช่วยลดได้มากน้อยหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นความเห็นของเขานะคะ ต่อไป แล้วเขาก็บอกอีกว่า Det finns det finns väldigt mycket studier på det här och det har visat sig ha liten effekt. เขาบอกว่ามันมีงานวิจัยมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วผลของการศึกษาผลของการวิจัยนั้น ปรากฏว่า visar sig นะคะ แปลว่าปรากฏว่ามันส่งผลกระทบน้อยมากนะคะ ส่งผลกระทบน้อยมาก หรือว่าช่วยได้น้อยมากนะคะ โอเคนะคะ ต่อไป อ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Det kan skjuta upp smittspridningen lite, men gör man det för tidigt eller för sent kan man få negativa effekter. อืมเขาบอกว่าการปิดโรงเรียนประกาศปิดโรงเรียนโดยโดยทั่วไปทั่วประเทศเนี่ยนะคะ มันอาจจะช่วยเลื่อน skjuta upp แปลว่าเลื่อนออกไปนะคะ ช่วยเลื่อนยืดเวลาการการแพร่ระบาดออกไปนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าปิดเร็วเกินไป หรือปิดช้าเกินไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียได้นะคะ เขาก็บอกอีกว่า Här gäller det โอ้โหเขาเขียนข่าวผิดเยอะเนาะ Här gäller det att ha stor นะคะ Här gäller det ha stor fingertoppskänslighet มะกูจะพิมพ์อย่างที่เขาพิมพ์มาซึ่งซึ่งซึ่งพิมพ์ผิดนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันผิดตรงไหน Här gäller det ตรงนี้ต้องเป็น att นะคะ Här gäller det att ha stor fingertoppskänslighet เขาบอกว่าในประเด็นนี้เนี่ยนะ เราจะต้องแบบว่ามีเซนส์นะคะ fingertoppskänslighet หมายถึงว่ามันละเอียดอ่อน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ก็จะต้องจัดการกับมันอย่างละเอียดอ่อน อันนี้มะกรูดแปลเขาเฉยๆนะคะ แปลเพราะว่าอาชอบที่จะเข้าใจว่าเขาคิดกันยังไงนะคะ ไม่ไม่ไม่แสดงความเห็นนะคะ โอเคนะ แค่อยากจะรู้เพราะว่าเราอยู่สังคมเขาแล้วก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยคนที่เดียวคิดยังไงวะเนาะนะคะ อันนี้เป็นมุมมองของมะกรูดนะคะ อยู่เพื่อเพื่อเรียนรู้เนาะต่อไปนะคะอ่า Vad skulle behövas för ett bes ett beslut att stänga skolor เขาก็ถามนักข่าวก็ถามว่า Vad skulle behövas för att beslut att Vad skulle behövas för ett beslut att stänga อันนี้พี่ Magrood พิมพ์ผิดนะคะ ถ้าจะให้พวกคุณตัดสิน ถ้าจะให้พวกคุณแบบว่า ตัดสินใจที่จะปิดโรงเรียนเนี่ย จะต้องให้มีเงื่อนไขอะไร จะต้องแบบเกิดอะไรขึ้นก่อนหรือถึงจะสั่งให้ปิดโรงเรียน โอเคนะคะ Vad skulle behövas อันนี้เป็น passive นะคะ เป็น passive เดี๋ยวอีกไม่นาน อีกไม่นานในห้องเรียน Magrood จะสอนเรื่อง passive นะคะ อีกประมาณ สอง หน้านะคะ โอเค ก็คือว่าจะต้องให้มันเกิดอะไรขึ้นหรือจะต้องมีเงื่อนไขอย่างไร จะต้องให้สถานการณ์มันเป็นอย่างไร ถึงจะประกาศปิดโรงเรียน โอเคนะคำตอบเขาก็คือว่า det det skulle behövas rätt mycket som jag ser det just nu eftersom erfarenheterna är så tveksamma นะคะ เขาก็ตอบว่ามันก็จะต้องมีอะไรมากกว่านี้นะ rätt mycket rätt mycket แปลว่าค่อนข้างเยอะ rätt ในความหมายนี้ไม่ได้แปลว่าถูกนะคะ ไม่ได้แปลว่าถูกต้องนะคะ ถ้าเอามาเป็นคำขยายแบบนี้นะคะ rätt mycket กรณีนี้แปลว่าค่อนข้างนะคะจำไว้นะ rätt มีความหมายหลายอย่างมาก ในกรณีนี้แปลว่าค่อนข้าง โอเคนะ เท่าที่ผมมองมันตอนเท่าที่ผมมองสถานการณ์ตอนนี้นะ ผมว่าจะต้องต้องอีกเยอะนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ผลมันยังเป็นที่น่ากังขาคำว่า tveksam มาอีกแล้วนะคะ tveksam โอเคนะ ตรงนี้ที่เขาใช้ tveksam มาเพราะอะไร เพราะ erfarenheter มันเป็นพหูพจน์ โอเคนะคะ ต่อไป Magrood ไม่ได้บอกนะว่าเขาจะยกเลิกประกันสังคม Magrood ยังไม่ได้บอกนะคะ ใครเจอข่าวส่งลิงก์ข่าวมาให้ Magrood ดูก็ได้ค่ะ มาช่วยๆกันเนาะ โอเคนะคะ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือ ต่อไป อืม เขาบอกอีกนะคะว่า vi får signaler från sjukvården när de hör talas om den här frågan eventuellt stänga skolor แล้วก็ โอเค แล้วก็เขาก็ตอบอีกนะคะว่า Vi får signaler från sjukvården när de hör talas när de hör talas om den här frågan นะคะ แล้วก็วงเล็บเจ้าหน้าที่ที่ทำข่าวเนี่ยนะคะ เขาก็วงเล็บให้ frågan den här frågan ก็คือประเด็นเรื่องการปิดโรงเรียนนะ อาจจะ att de blir djupt oroliga för de vet hur mycket personal som kommer อันนี้ควรจะเป็น att นะ ไม่ต้องมีก็ได้ som kommer att försvinna från deras verksamhet เราเนี่ยได้รับสัญญาณมาจากนะคะ ได้รับ signal signal ได้รับสัญญาณมาจากหน่วยงาน ด้านการรักษาพยาบาลเนี่ยนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ หน่วยงานทางนั้นเนี่ยเขาได้ยินได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ว่าอาจจะต้องมีการปิดโรงเรียนไหมอะไรเงี้ย แล้วเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รักษาพยาบาลเนี่ยนะคะ เป็นกังวลมาก เป็นกังวลมาก นอกจากจะใช้คำว่า mycket หรือ väldigt แล้วนะยังใช้คำว่า djupt ได้ djupt แปลว่าลึกนะคะ เป็นกังวลมากนะคะ เขาเป็นกังวลมากว่า ถ้ามีการปิดโรงเรียนแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะหายไปเยอะนะคะโอเคนะคะ hur mycket personal ว่าเจ้าหน้าพอถ้ามีการประกาศปิดโรงเรียนจริงๆเนี่ย เจ้าหน้าที่จะหายไปจากที่ทำงานมากน้อยแค่ไหนนะคะ หายไปจากโรงพยาบาลเพราะว่าเขาต้องอยู่บ้านดูลูกเนาะ อันนี้เป็นคำตอบของเขานะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าอ่า Skolföreträdare träffar utbildningsministern เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนก็เจอกับรัฐมนตรีนะคะ กระทรวงการศึกษา ตรงนี้ Magrood ไม่ได้อ่านแล้วค่ะ แค่อยากจะรู้เฉยๆว่าทำไมเขาถึงไม่ปิดโรงเรียนนะคะ เขาก็อธิบายแล้วนะคะ เสร็จแล้วมีอะไรอีก มีตืดๆก็เท่านี้เนาะ วันนี้พอเท่านี้ค่ะ ก็ได้ประเด็นเรื่องภาษานะคะ ได้เห็นภาษาที่เขาใช้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งภาษาหนังสือพิมพ์จริงๆก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ โอเค ทีนี้เราทราบกันแล้วเนาะว่า ป้องกัน ฉันใช้หน้ากากเพื่อป้องกันโรค โอเค เดี๋ยวเขียนให้นะคะเอ่อเรื่องยกเลิกประกันสังคม Magrood ยังไม่ได้ยินนะคะอ่า jag อืมใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ Jag använder jag använder mask för att skydda mig แค่นี้ก็พอนะคะ ถ้าอยากพูดสั้นๆ Jag använder mask för att skydda mig. Jag använder mask för att skydda mig. Jag använder mask för att skydda mig หรือถ้าอยากพูดแบบยาวนะคะ อาจจะพูดประโยคสั้นๆ ไปสัก สาม วัน แล้วหลังจากนั้นเราเก่งมากขึ้นแล้ว ถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยนะคะ Jag använder mask för att skydda mig. ต่อไปก็บอกว่า Jag använder mask för att skydda mig från att bli smittad. Jag använder mask för att skydda mig från att bli smittad นะคะ smittad ตัวนี้อ่ะไหนๆมีคนถาม smitta เป็นคำกริยานะคะ แปลว่า แปลว่า แพร่เชื้อนะคะ แพร่เชื้อ Smittad นะคะ smittad อันนี้เป็น adjektiv ค่ะ เขาเรียกว่า perfect participe นะคะ คือการเอาคำกริยามาเป็นคำคุณศัพท์แปลว่า ได้รับเชื้อ ได้รับเชื้อหรือติดเชื้อ โอเคนะคะ เป็นคนถูกกระทำแล้วนะคะ smitta คนที่ smitt คนที่ smittar เนี่ยนะคะ x x smittar y อันนี้แปลว่า x เนี่ยแพร่เชื้อให้ y ส่วน y blir smittad y เนี่ยรับเชื้อมาเป็นคนติดเชื้อ โอเคนะคะ สังเกตใช้ให้ถูกแค่เปลี่ยนตัวหนังสือตัวเดียวจาก r smitta เป็นผู้กระทำเป็นผู้ไปแพร่เชื้อให้เขา ส่วน smittad เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เป็นผู้ไปรับเชื้อมา เป็นผู้ถูกเขาแพร่เชื้อ เป็นผู้ติดเชื้อ โอเคนะ นะคะ เดี๋ยวให้ อันนี้คือ verb อันนี้คือ อันนี้คือ particip นะคะ particip เดี๋ยวเขียนให้ด้วยเป็น perfect particip นะคะ perfect อึบหืมตืดตืด perfect particip แล้วมีอีกแบบหนึ่งนะ มีอีกแบบหนึ่ง y smittas y smittas อันนี้เป็น passive ค่ะ passive นะคะ โอเคอ่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไวยากรณ์นะคะ ถ้าสมมุติว่า โอ้ จะมีฝรั่งพูดว่า mask ป้องกันไม่ได้ โอเค อันนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ Magrood ได้ ดูนั่งดูอยู่ห่างๆว่า ในโลกนี้นะเกือบทุกเรื่องนะคะ เกือบทุกเรื่องสามารถมีความเห็นที่แตกต่างกันได้เนาะ เนาะฝรั่งเขาพูดใช่คนสวีเดนเขาพูดว่าป้องกันไม่ได้อ่า Magrood ไม่ค่อยมีความรู้นะคะ แต่เท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะ เหตุที่เขาบอกว่าป้องกันไม่ได้ ก็เพราะว่า อันที่หนึ่งไอ้มาสก์ที่เราจะใช้ไอ้ตัวปิดเนี่ยนะคะ คือมันจะต้องเท่าที่ฟังคลิปของหมอเขาพูดมาเนี่ยนะคะ คือว่ามันจะต้องมีสารป้องกันละอองละอองอ่าน้ำลายละอองเสลดเสมหะพวกนี้เนาะ อันนั้นคือสาเหตุที่หนึ่งเนาะมีตรงนั้นมีมีตัวป้องกันเคลือบนะคะ แล้วอันที่สองเขาบอกว่าเวลาใส่เนี่ยคือมันจะต้องใส่ให้ถูกต้อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ทาง ที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้การดูแลคนป่วยเนี่ยเขาคงจะได้เรียนมาวิธีใส่ให้มันแนบสนิทและวิธีดูแลรักษาความสะอาด จะถามว่าช่วยได้หรือไม่ได้ Magrood ว่าถ้าใช้ให้ถูกวิธี ถ้าใช้ให้ถูกวิธี มันก็ช่วยได้นะคะ ถ้าใช้ให้ถูกวิธีมันก็ช่วยได้ แต่คำถามที่เขาที่เขามองก็อาจจะมองว่า อันนี้ Magrood เดานะ อาจจะมองว่าเราอาจจะใช้ไม่ถูกวิธี อาจจะติดแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จับ จับพอเราใช้ตรงนี้ใช่ไหมมันก็ติดอยู่ตรงนี้ ไอ้เชื้อโรคมันก็ติด แล้วเราก็เอามือของเราเนี่ยไปจับไปจับไอ้ที่ปิดตรงนี้เนาะหน้ากากหรือที่ปิดปากตรงนี้นะคะ ปิดแล้วเราก็มาป้ายตามาเกาหูอะไรเงี้ย อันนี้นานาจิตตังเนาะ หนูไม่มีเงินเข้าคอร์ส โอ้ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ติดต่อ Magrood หลังไมค์ได้ค่ะ ใครที่ติดขัดเรื่องเรื่องคือถ้าตั้งใจนะคะ คุณเดือนติดต่อ Magrood หลังไมค์ได้นะคะ Förhindra ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ ใช้ได้นะคะ Förhindra ก็ใช้ได้ แต่ว่าภาษาสวีเดนมันจะมีแบบภาษาทุกภาษานี่แหละ มันจะมีภาษาคำที่ใช้ได้กับคำที่เป็นธรรมชาติ นะคะ Förhindra ใช้ได้เก่งมากค่ะเก่งมากนะคะ ดีมาก เดี๋ยว Magrood ลองดูว่ามีคำถาม สวัสดีค่ะ พอดีมา แปลเน้นประเด็นเรื่องเรื่องภาษานะคะ ที่ Magrood สนใจคือ Magrood สนใจเรื่องภาษา แล้วก็สนใจแนวคิดของเขาว่าเขาคิดอย่างไร นะคะ โอเคเนาะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ชมกัน ถ้าใครต้องการอัปเดตเรื่องจำนวนเนี่ยนะคะ น้องแอม น้องแอมไปดูที่ที่เพจของน้องแอมได้นะคะ เพราะว่าน้องแอมจะจะขยัน เพจน้องแอมรู้จักกันแล้วแน่นอนเลย Swedish for Thai for พิมพ์ผิดขอโทษ นะคะ นะคะ น้องแอมจะอัปเดตบ่อย หรือถ้าต้องการดูแค่ตัวเลขเฉยๆ ตัวเลขเมื่อวาน Magrood พาไปดูเว็บนี้นะคะ plus เดี๋ยว Magrood จะแสดงให้ดูนะคะ ไปไหนแล้วจ้าเธอ อึ๊บ อุ๊บ อ่ะ อยู่ๆก็หายไป แปลกมากค่ะ ทุกที่เขาจะเขียนเลขแบบว่าตัวสวยงามนะคะ เมื่อวานเมื่อกี้ยังเห็นกันอยู่หลัดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวดู เดี๋ยวแนะนำให้ดูอีกสำหรับคนที่ต้องการเช็คเองนะคะ แต่ตัว Magrood ไม่ได้ไม่ได้เช็คบ่อย เช็ควันละครั้ง ยกเว้นเวลาที่จะทำคลิปนะคะ โอเค เว็บตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวแนะนำคำศัพท์อีกรอบนึง Magrood ไปดูที่เว็บที่ชื่อนี้นะคะ plats dot se ค้นหาคำนี้นะคะ plats แล้วก็ coronavirus i Sverige นะคะ แล้วก็คำศัพท์ที่เขามีนะคะ เขาจะมีจำได้ไหม smittade เมื่อกี้ Magrood บอกว่า smittad ใช่ไหมคะ smittad นี่คือหนึ่งคน ถ้าหลายคนเนี่ยเขาใส่ smittade คือผู้ที่ติดเชื้อ ผู้ที่ติดเชื้อนะคะ แล้วเขาก็จะมี tillfrisknade tillfrisknade นะคะ คือผู้ที่หายป่วย เขาใส่เป็นพหูพจน์ไว้ เพราะเขาคาดว่าคงจะหายป่วยมากกว่าหนึ่งคน ปัจจุบันนี้หายป่วยหนึ่งคนนะคะ ติดเชื้อหลายคนก็เป็นพหูพจน์ ต่อไป dödsfall dödsfall คือการเสียชีวิตนะคะ อ่ามีคำศัพท์คำใหม่ อ๋อ เขาแยกมา kön kön แปลว่าเพศนะคะ kön แปลว่าเพศ แล้วก็มีเพศเขาเขียนว่า kvinna man แล้วก็ okänd okänd นะคะ โอเคนะ kvinna ผู้หญิง man ผู้ชาย okänd คือไม่ทราบ ไม่ทราบเพศนะคะ หรือไม่ระบุ โอเคนะ okänd เดี๋ยวแถมให้ มาจากคำว่า känner ที่แปลว่ารู้จัก känner แล้วเปลี่ยนให้เป็น past perfect participle เป็น känd นะคะ ใส่คำว่า o เข้า känd แปลว่ารู้จัก ใส่ o เข้าไปแปลว่าไม่รู้จักนะคะ โอเค วันนี้ได้ยินคำว่า วันนี้ได้ยินคำว่า particip เยอะเนาะ เพราะเขาใช้บ่อย ในภาษาที่ใช้จริงๆ เขาใช้ particip บ่อย ได้ยินคำว่า passive บ่อยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องไวยากรณ์นะคะ ถ้าใครอยากเรียนไวยากรณ์ก็สมัครสมัครเรียนได้ เรื่องมันยาวนะคะ ต้องไปแบบว่าเรียนทีละหัวข้อ เรียนทีละลำดับเนาะ โอเค ทำอย่างไรถึงจะได้ใบขับขี่ครับ ยากจัง มีตัวช่วยเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุย เดี๋ยวต้องทำเป็นไลฟ์อื่นนะคะ เพราะว่าไลฟ์นี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง เรื่อง อืม ข่าวเนาะ โอเคไหม เนาะ เดี๋ยวส่งข้อความหา Magrood หลังไมค์ได้นะคะ หรือบางที Magrood ก็มีคลิปแนะนำให้อยู่เกี่ยวกับเรื่องใบขับขี่อ๋อ เป็นคนที่ถ้ามีคนถามแล้วไม่ตอบ ก็โอเค เดี๋ยวใครสนใจเรื่องใบขับขี่ติดต่อ Magrood หลังไมค์แล้วกันเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้รักษาสุขภาพกันนะคะ เพิ่งมาอยู่สวีเดนแนะนำให้เรียนภาษาเลยนะคะ โอ้ ใครที่เพิ่งมาปีแรกเนี่ยเป็นช่วงปีทองนะคะ รีบทำใบขับขี่ รีบทำใบขับขี่ เพราะว่าปีแรกที่เรามาเราสามารถใช้ใบขับขี่ไทย ฝึกขับที่นี่ได้ ใช้ใบขับขี่ไทยขับที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ใช่ฝึกเฉยๆนะคะ ขับที่นี่ได้เลย ช่วงปีแรกเป็นช่วงปีทอง รีบทำใบขับขี่ รีบเรียนภาษานะคะ ถ้าใครสนใจจะพัฒนาตัวเอง ทั้งเรื่องภาษาเรื่องการทำใบขับขี่ ติดต่อ ติดต่อ Magrood ได้ทางหลังไมค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละเดี๋ยวเขาจะหาว่าแอบโฆษณา <laughs> เกรงใจ บายบาย